ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ลูกจ้างพบ นางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ขอคำปรึกษากรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ลูกจ้างพบ นางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ขอคำปรึกษา กรณีนายจ้างจะเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างของลูกจ้าง โดยลูกจ้างไม่ยินยอม ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้ นางสิทธาจันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวปราณีนางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายปรัชญาวันดี นิติกรชำนาญการ และนางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทซันชายอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายจ้างพบ นางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวอัสมาดารามาน นักวิชาการแรงงาน เพื่อติดต่อยื่นเอกสาร การขอใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้ นางสาวปราณีนางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ ในโครงการ ชาวจันทร์รวมใจพัก ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว ท้องที่หมู่ที่ สาม ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธี เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้ นางสิทธาจันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวอัญชลีพรหมมา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ ซูม เวลา สิบนาฬิกา ลูกจ้างพบ นางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เพื่อถอนคำร้องกรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง เวลา สิบสามนาฬิกา นายจ้างพบ นายคทาวุฒิลาภเลิศลอย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เพื่อส่งเอกสารการปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน เวลา สิบห้านาฬิกา ตัวแทนของสถานประกอบกิจการ พบนางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้ นางสิทธาจันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นายปรัชญาวันดี นิติกรชำนาญการ และนางสาวสงกรานต์สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่ง ณ สำนักงานการไฟฟ้าจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบสามนาฬิกา ทายาทลูกจ้าง พบนายปรัชญาวันดี นิติกรชำนาญการ เพื่อหารือเกี่ยวกับสิทธิตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้าง พบนางสาวปราณีนางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้ข้อเท็จจริง เรื่องสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานของสถานประกอบกิจการ